จากนิทานเรื่องเต่ากับกระต่ายที่เราได้เคยได้ยินมาสมัยเด็กๆนะครับ มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้น ความจริงมันไม่ได้จบแค่นั้น แต่ว่าความเป็นจริงมันยังมีเรื่องราวต่อไปอีกมากมาย และตอนจบก็แตกต่างกันออกไป ผู้ที่ฟังได้เรียนรู้การใช้ชีวิต จากการทำงานของเรา เราสามารถใช้นิทานเหล่านี้ให้มันเป็นประโยชน์กับเราเอง วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องแนวคิดจากนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าอีกครั้งหนึ่ง ฉบับต่อเนื่องซึ่งมีชาวต่างชาติได้นำมาพัฒนาต่อยอดความคิดไว้นะครับ นิทานกระต่ายกับเต่าภาคที่หนึ่ง มีกระต่ายป่าตัวหนึ่งที่วิ่งเร็วที่สุด แล้วคุยโวไปทั้งป่าเลย ว่าตัวเองวิ่งเร็วมากไม่มีใครเอาชนะได้ เมื่อเต่าได้ยินดังนั้นก็เลยขอท้ากระต่าย เจ้ากระต่ายรู้ว่าเต่ามาขอท้าก็หัวเราะเยาะด้วยความคิดว่าเต่านั้นเป็นสัตว์ที่เดินช้า เพราะสัตว์อย่างเต่าใครๆก็รู้ว่าค่อยๆคลานไปนะครับ แล้วมาสายตลอดไม่ว่าจะเป็นการประชุมของสัตว์ในสมัยไหนๆก็ตาม ดังนั้นการวิ่งแข่งกับเต่า กระต่ายก็เลยคิดว่าโอ๊ยเดินอย่างเดียวก็ยังเร็วกว่า เจ้ากระต่ายก็เลยรับคำท้าเต่า และก็มีการจัดการแข่งขันเกิดขึ้น สัตว์ทุกตัวในป่าก็ต่างมาดูการแข่งขันนั้น เมื่อเริ่มการแข่งขัน กระต่ายก็วิ่งออกจากจุดเริ่มต้นไปบนถนน วิ่งได้สักระยะหนึ่ง ก็ไปหยุดพักผ่อนที่ใต้ต้นไม้ แล้วก็หันมามอง ก็เห็นเต่าที่กำลังคลานต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ แล้วก็ยังคิดอยู่เลยว่า เอ๊ะ เจ้าเต่ามันจะมาชนะการแข่งขันนี้ได้อย่างไร ทำไมมันเดินอยู่แค่นั้น แล้วมันยังมาท้าเราอีก มันเองยังไม่ทัน ทั้งๆที่เราแค่แค่เดินไปเราก็เดินได้เร็วกว่าแล้วนะครับ ว่าแล้วกระต่ายก็เลยขอพักผ่อนใต้ต้นไม้สบายๆก่อน พร้อมคิดในใจว่ายังมีเวลาเหลือเฟือในการที่จะงีบหลับอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ในขณะที่เต่าเดินต่อไปอย่างเรื่อยๆอย่างไม่หยุดไม่ยอมแพ้ ก้มหน้าก้มตาเดินไปจนถึงเส้นชัย เสียงสัตว์ต่างๆก็เชียร์เต่าดังลั่นเลยนะครับทำให้กระต่ายที่หลับอยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มวิ่งอีกครั้งหนึ่งแต่ก็สายเกินไปเสียแล้ว เพราะเต่าถึงเส้นชัยและเป็นผู้ชนะแล้ว เรื่องนี้เราเคยฟังกันแล้วนะครับ ข้อคิดที่มันน่าสนใจก็คือ เรารู้ว่าช้าๆแต่คงที่จะสามารถทำให้เราชนะการแข่งขันได้ เปรียบเสมือนการทำงาน เราทำช้าแต่มีความมั่นคง และไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมที่จะหยุดพักในการที่จะทำมันให้ถึงความสำเร็จนั้น เราก็จะเป็นผู้ชนะในที่สุดครับ